สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำการทำแบบฝึกหัดนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะมาทำแบบฝึกหัดได้นะครับ นักเรียนทุกคนต้องฟังคลิปที่ครูส่งให้ก่อนหน้านี้เนาะเป็นเรื่องของการร้องเพลงประกอบจังหวะนะครับ ฟังให้จบเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในกิจกรรมจังหวะและการร้องเพลงกันนะครับ วันนี้ให้ทำกิจกรรมหน้าที่ ยี่สิบหก จนถึงหน้าที่ ยี่สิบแปด นะครับ ซึ่งมีจำนวน สาม ข้อใหญ่นะครับ ซึ่งไม่ยากเลย เดี๋ยวครูจะพาทำตอนนี้แหละ ข้อหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนระบายสีลงในช่องว่างคำตอบที่ตรงกับเสียงที่ได้ยินนะครับ จากเครื่องดนตรีในภาพนะครับ จากเครื่องดนตรีตัวเนี้ยนักเรียนฟังแล้วมันเป็นเสียงอะไรครับ อันนี้คือกลองสแนร์ครับ ซึ่งเสียงที่มันดังเนี่ยมันคือตาแลกแตกเคยได้ยินไหมแตกตึงแตกตึงตาแลกแตกตาแลกแตกเสียงมันจะเป็นเสียงตาแลกแตกพออ๋อรู้แล้วว่าเป็นเสียงนี้เราก็ระบายสีลงไปนะครับโอเคประมาณนี้ง่ายไหมส่วนกลองตรงนี้มันน่าจะเป็นกลองอะไรครับและเสียงของมันจะเป็นเสียงแบบไหนเคยได้ยินไหมครับตาแลกแตกตึงแตกตึงแตกตึงอ่าเสียงมันจะตุ่มตุ่มตุ่มใช่ไหมครับเป็นกลองใหญ่พอรู้แล้วเนี่ยว่าเสียงมันเป็นตุ่มตุ่มตุ่มเราก็ระบายสีลงไปตรงคำตอบที่ถูกต้องนะครับโอเคส่วนข้อนี้นักเรียนทำเองเนาะมันเป็นเสียงของเครื่องดนตรีของฉิ่งเสียงมันจะเป็นแบบไหนนักเรียนทำเองเลยส่วนข้อสองให้นักเรียนฝึกร้องจังหวะเพลงมาร์ชและปรบมือตามเครื่องหมายถ้านักเรียนฟังคลิปจบแล้วนักเรียนจะรู้ความหมายว่าเพลงมาร์ชคืออะไรนะครับเพลงมาร์ชมันคือจังหวะของสากลเนาะไปฟังคลิปให้จบนะครับปรบมือตามเครื่องหมายบวกเห็นไหมมีบวกมีบวกแล้วต้องตบมือปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเรามาลองฝึกกันนะครับไปตั้งแต่แตรกแล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะครับปึ้งแตรกแตรกตาแลกแตกเห็นไหมครับเดี๋ยวเรามารัวๆกันนะครับแตรกแตรกแตรกตาแลกแตกแตรกแตรกตาแลกแตกแตกแตกโอเคนักเรียนฝึกตามนี้นะครับฝึกให้ได้จังหวะนี้เลยส่วนข้อสามนะครับให้นักเรียนฝึกเคาะจังหวะฉิ่งนะครับโดยแบมือเมื่อเป็นจังหวะฉิ่งก็คือเครื่องหมายลบเครื่องหมายลบให้แบมือนะครับแบมือแบบนี้ส่วนปรบมือเมื่อเป็นจังหวะฉับนะครับฉิ่งฉับหรือจังหรือเครื่องหมายบวกนะครับเนี่ยฉิ่งคือแบมือส่วนปรบมือคือเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วทำเครื่องหมายถูกต้องลงในจังหวะที่ถูกต้องนะครับ ฉิ่งมันจะมีอยู่สามจังหวะนะครับ ก็คือจังหวะชั้นเดียว จังหวะสองชั้น จังหวะสามชั้น ชั้นเดียวคือจังหวะที่เร็วที่สุด สองชั้นคือจังหวะกลางนะครับ ส่วนจังหวะช้าก็คือสามชั้นนะครับ แล้วอันนี้มันคือจังหวะช้าหรือเร็ว เราลองทำดูนะครับ ชิงแบมือฉับปรบมือ ชิงแบมือฉับปรบมือนะครับ ชิงฉับ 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 แต่ถ้าทุกคนเด็กๆไม่ไม่แน่ใจว่ามันคือจังหวะเร็วหรือช้าหรือปานกลางนะครับ นักเรียนเปิดมาดูหน้านี้ได้นะครับ อ่า อันนี้มันคือมันเหมือนโจทย์ข้อนี้เลยไหม มันเหมือนโจทย์ข้อนี้เลย ซึ่งมันเป็นจังหวะสองชั้นเนาะ และมันคือจังหวะปานกลางนะครับ นักเรียนก็ตอบไปนะครับ มันคือจังหวะปานกลางแล้วก็ติ๊กข้อนี้นะครับ โอเค ทีนี้หน้าถัดมานะครับทำให้เจ็ดทำให้เสร็จเลย อันนี้มันเป็นจังหวะอะไรครับ ถ้าไม่แน่ใจก็เปิดไปหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูข้อมูลในหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เราลองมาปรบมือกันดูดูก่อนว่ามันคือจังหวะอะไรนะครับ ชิงชับ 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 เอ๊ะ มันน่าจะเป็นจังหวะเร็วใช่ไหม มันเป็นจังหวะเร็วแน่ๆเลย แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ โอเค ครูแนะนำเท่านี้นะครับ แล้วก็ครูฝากผู้ปกครองนะครับ ให้แนะนำเด็กๆด้วย และครูเป็นการ <coughs> และครูก็ช่วยแนะนำการทำแบบฝึกหัดแล้วแหละ น่าจะง่ายต่อการทำงานนะครับ แล้วก็ขอให้นักเรียนตั้งใจนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไป